ใครที่เป็นแบบนี้อยู่บ้างคะที่ชอบพูดคำไม่ดีให้กับตัวเองและให้กับครอบครัวค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าคำพูดมันทำให้คนหลายคนนะคะ ถึงกับสิ้นหวังได้ มันทำให้คำพูดของคนหลายคนนะคะทำให้คนหนึ่งคนนะคะ หมดหวัง สิ้นหวัง หมดสิ้นบรรดาใจ หรือหมดกำลังกายและหมดกำลังใจได้ค่ะยาดาก็เคยเป็นคนหนึ่งคนนั้นค่ะ ที่เคยพูดแบบนั้น เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร มันเลยทำให้คนในครอบครัวของเรานะคะ คิดไปต่างๆนานา ความคิดคนเราไม่เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกของเราที่เลี้ยงกันมา หรือไม่ว่าจะเป็นแฟนของเราที่อยู่กันมานานถึงขนาดไหนคำพูดบางคำมันก็สามารถทำร้ายใจกันได้ค่ะ มันเว้นแต่ว่าเราเข้าใจเขา แต่มันก็อยู่ที่ว่าแล้วเขาเข้าใจเราไหม เวลาที่เราพูด ถ้าเราเป็นคนที่เลือกที่จะตัดสินใจเข้าใจเขา ทุกอย่างก็จบค่ะ แต่มันก็เช่นเดียวกันแหละค่ะทุกคนคำพูดมันสามารถทำให้คนนะคะ ทะเลาะกันได้ มันสามารถทำให้คนดีกันได้ เขาเรียกภาษาสร้างโลกนั่นเองค่ะ ใครที่มีความพูดดีๆยาดาเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เมื่อก่อนเป็นคนที่พูดไม่เพราะเป็นคนที่ใช้คำพูดที่รุนแรงอันนี้คือบอกกับตัวเองเลย แต่พอเรารู้แล้วอ๋อเราต้องพูดแบบนี้นะ เพราะว่าเราอะไร เราได้รู้แล้วไง เราเป็นคนที่เรียนไง แต่เขาไม่ได้เป็นคนที่เรียนกับเรา เขาไม่รู้หรอกว่าคำพูดแต่ละคำมันคือภาษาสร้างโลกนั่นเองค่ะ ใครที่เป็นอยู่นะคะ ก็ลองไปปรับใช้กับตัวเองดู ถ้าคุณอยากจะได้สิ่งดีๆ ให้คุณพูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง ให้กับคนในครอบครัว ให้กับโลกใบนี้ค่ะ แล้วคุณก็จะได้ดีเองนั่นเองค่ะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ